ทุกทุกๆคนนะคะ พวกเราเมโลสรานะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกท่านเข้าสู่งานสงกรานต์สยามผ้าขาวม้าศาสตร์สนุกสุด Amazing ค่ะ พวกเราเมโลสรานะคะ จากโครงการ Midday Concert สองพันยี่สิบห้า ค่ะ จากสาขาวิชาดนตรีศึกษาค่ะ คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ดิฉันขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ดิฉันน้ำตาลกัสมาชเววังค่ะ จากสาขาวิชาดนตรีเช่นเดียวกันค่ะ ชั้นปีที่ สอง รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ แล้วทุกคนสงสัยกันไหมคะที่ดิฉันพูดมาเมื่อกี้ว่า เอ๊ะ โครงการ Midday Concert หรือว่าโครงการดนตรีเที่ยงวันเนี่ยนั้นคืออะไร ดิฉันขออนุญาตพาทุกคนทำความรู้จักกับ Midday Concert ก่อนนะคะ โครงการ Midday Concert ค่ะ เป็นกิจกรรมการแสดงดนตรีที่จัดขึ้นเพื่อให้ทุกท่านค่ะ ได้ผ่อนคลายจากความเครียด ได้รับความสนุกสนานและเพลิดเพลินไปกับการแสดงดนตรีนั่นเองค่ะ และยังสามารถสร้างบรรยากาศแห่งความสุขค่ะ ที่สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ เอส ดี จี เอส โดยเฉพาะเป้าหมายที่ สี่ ค่ะ Quality Education และเป้าหมายที่ เจ็ด Sustainable City and Communities ค่ะ นอกจากนี้นะคะ โครงการของเรานะคะยังตอบสนองยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัย และยังเสริมสร้างประสบการณ์ให้นิสิตได้แสดงศักยภาพทางด้านการถ่ายทอดองค์ความรู้ ด้านดนตรีศึกษาผ่านการแสดงค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเราจะได้ฟังเพลงสนุกๆพร้อมกับการแสดงที่หลากหลาย รับรองว่าจะต้องเพลิดเพลินนะคะ อยู่กันตั้งแต่ตอนนี้ค่ะบ่ายสามครึ่งนะคะ จนถึงสี่โมงครึ่งค่ะ และสำหรับ Midday ของ Midday Concert ของเรานะคะ มีการแสดงมาแล้ว สอง ครั้งค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สาม แน่นอนว่าในเทศกาลสงกรานต์แบบนี้แล้วค่ะ เราจะมาในธีมอะไรเลย เราก็ต้องมาในธีมของสงกรานต์นั่นเองค่ะ ซึ่งมาในธีมรำวงย้อนยุคสนุกสงกรานต์นั่นเองค่ะ เราจะพาทุกๆคนนะคะ ย้อนกลับไปในช่วงเวลาของประเพณีสงกรานต์ค่ะ ซึ่งได้ใช้เวลากับครอบครัวได้พบเพื่อนฝูงมากมายค่ะ และเป็นสถานการณ์และสถานที่ที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะสนุกสนานผสมกันอย่างลงตัวค่ะ และที่พิเศษในวันนี้เลยค่ะ พวกเรานะคะนำเสนอในรูปแบบของวงดนตรีร่วมสมัยค่ะ จะเห็นได้จากด้านหลังดิฉันนะคะ มีทั้งเครื่องดนตรีไทยและเครื่องดนตรีสากลนั่นเองค่ะ ทุกท่านจะได้สัมผัสกับการผสมสว่างผสมผสานนะคะ ระหว่างดนตรีไทยและดนตรีร่วมสมัยค่ะ ตอนนี้นะคะนักดนตรีของเราก็พร้อมแล้วค่ะ ขอเชิญทุกท่านค่ะ รับชมและรับฟังการแสดงแรกค่ะ ชุดพม่ากลองยาว